คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
วันนี้ Shiba Inu นะครับทำการ burn ไปมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านชิบะนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่าวันก่อนไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่ง ก็มีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่มีการ burn หนักๆถึง สี่สิบสอง ล้าน กันเลยทีเดียว สี่สิบสอง ล้าน สิบสี่ ล้านนะครับ ก็กระเป๋าเดียวเดียวกันเลย สิบสี่ ล้าน สิบ ล้านนะครับ ค่อนข้างเยอะ เป็นจำนวนที่ก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ ก็อัปเดตข่าวแรกนะครับ หัวหน้านักพัฒนานะครับ Shiba Inu นะครับ ตอบสนองเมื่อความคิด ที่ไม่ดี <laughs> พอแปลเป็นไทยแล้วงงไหม ก็คือตอบสนองเจ้าตัวเหรียญ Bad เอ ไอ นั่นเอง ที่ได้รับรายชื่อการแลกเปลี่ยนใหม่นะ หรือว่าได้ list บนกระดานใหม่นั่นเองนะครับ โดย bitget นะครับ บริษัทแลกเปลี่ยนอนุพันธ์นะครับ ของคริปโตเคอเรนซีของสิงคโปร์ได้ประกาศเพิ่ม การรองรับเหรียญ Bad เอ ไอ นะครับ ภายในโซนนวัตกรรมนะ โดยอนุญาตให้สามารถแลกเปลี่ยนและเทรดได้นะครับ จับคู่กับเหรียญ แบด กับ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็เริ่ม list แล้วสามารถ ซื้อขายได้ในวันที่ สิบห้า นี้เองหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ เหรียญในเครือหรือว่าเหรียญใน ในเชนของชิบะเนาะ หรือว่าเจ้าตัว Bad Idea เอ ไอ นั่นเองนะครับ ก็ได้เริ่ม list แล้วนะครับ โดยการซื้อขายนะครับสำหรับคู่เหรียญ Bad กับเจ้าตัว ยู เอส ดี ที นะครับ เริ่มกำหนดเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม วันที่ สิบห้า สิงหานี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ของ ยู ที ซี อ่า ยู ที ซี นี่น่าจะบวกไปอีก เจ็ด เนาะ ก็น่าจะเป็น สิบแปด นาฬิกาหรือว่าเย็นวันนี้เมื่อ หกโมงเย็นของวันนี้นะครับ โดยสามารถถอนเหรียญได้นะครับ ในวันที่ สิบหก นั่นเองก็คือตอนนี้เข้าซื้อได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถถอนเหรียญได้นะ สำหรับใครที่ใช้ bitget นะครับ ก็ bitget นะครับเขาเป็นบล็อกเชนเนาะที่ support เจ้าตัว Shiba Inu อยู่แล้วนะครับ เขาเริ่ม list ตั้งแต่เหรียญ SHIB เหรียญ BONE เหรียญ Lisk นะครับ อ่าทั้ง สาม เหรียญนะครับ ก็น่าจะมีเหรียญอีกอันหนึ่งหรือเปล่า เหรียญบูมป่ะ บี โอ เอ็ม อี นะครับ เหรียญบูมที่เป็นอาหารน้องหมาครับ <laughs> น่าจะมีนะครับ เพราะว่าน่าจะเริ่มเปิดแล้ว ถ้า Shibarium มาก็ต้องมีการจับจ่ายแน่นอน มีการประกาศ list เหรียญแน่นอนครับ ส่วนคุณซาโตชินะครับ ก็ได้ออกมาทวีตนะ แสดงความขอบคุณนะ ที่ทาง bitget นะครับ ได้ support นะ กับรายการเหรียญของเขาทั้ง สาม รายการ รวมถึง เหรียญ Bad เอ ไอ นั่นเองนะครับ ที่อยู่ในระบบนิเวศ หรือว่าอยู่ใน chain ของชิบะนั่นเองนะครับ เขาก็ได้ออกมาทวีตด้วยตัวเขาเองเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับเหรียญ Bad เอ ไอ ด้วย แล้วก็เหรียญชิบะนะครับ รวมถึงถ้าชิบะเปิดตัวก็คือ bitget เนี่ยก็น่าจะ support แบบเต็มรูปแบบนะครับ ทั้งระบบของเจ้าตัว Shibarium อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวจากคุณลูเซียนะครับ ได้ออกมาทวีตนะครับ ในที่สุดนะครับ crypto dot com นะก็ได้ทำการ list เหรียญนะครับ เจ้าตัวเหรียญ Leash นะครับ ก็คือเหรียญสายจูงน้องหมานั่นเองนะครับ ก็ได้ประกาศ list เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้จับคู่กับเหรียญ ยู เอส ดี นะ pair กับ ยู เอส ดี นั่นเอง สามารถใช้บริการ future ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ขอไปนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ไปยัง Shibarium ได้เลยนะครับ อย่างสมบูรณ์นะ อย่างแท้จริงนะครับ ก็ทาง crypto dot com นะครับ support อย่างแน่นอนและได้ประกาศเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะ เขาได้เขียนไว้เลยนะครับ Dog Killer นะ List is now นะครับ อ่า List is now list อ่า on เออ in the crypto dot com exchange นะ เขาบอกว่าน้องหมา killer นะ <laughs> หมานักฆ่านะครับ <laughs> โอเค ก็ได้ทำการ list เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อ support เจ้าตัว Shibarium กันเต็มที่นะ พอกระแสมันมาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณไซโตชิคุซามะนะ ไม่ประกาศเปิดตัว Shibarium นี้น่าจะโดนกันซะยับเยินแน่นอนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นความหวังของชุมชนเนาะ และล่าสุดนะครับ ทางคุณลูเซียนะได้ทวีตนะครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ว่าสามารถไปดูไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ซึ่งงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้งานเขาจัดมา ห้า ปีแล้วนะครับ ก็คืองานนี้เป็นงานค่อนข้างใหญ่ที่รวมตัวกับการเปิดตัว เอ็น เอฟ ที เปิดตัวเกม เปิดตัวเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับเว็บ สาม นะ ทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะมาจัดทุกปีนะ ของคุณวิลเทริกก็ได้เป็นคนเคยมาพูดคุยในโปรเจกต์ของ Ethereum มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เกี่ยวกับก่อนหน้านี้น่าจะพูดเกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับข่าวเจ้าตัว Ethereum อ่า ตัว เอ Proof of Work เนาะ เปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะครับ อ่า นั่นเองนะครับ ก็เขาก็ได้มาพูดนะครับ แต่ละบูธแต่ละเจ้าของเขาก็จะมีบูธแยกต่างหากนะ สามารถพูดคุยทำกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งหวังว่าอนาคตน่าจะมาจัดบ้านเราบ้างนะ ถ้าบ้านเราเปิดตัวอย่างเต็มที่ เปิดโอกาสอย่างเต็มที่ให้กับทางคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนโลกค่อนข้างมากนะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างงานเนาะ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับทาง X นะครับ หรือว่า Twitter นะครับ ก็จะมีชื่อ Block เอ่อ Block Blockchain Futurist นะครับ Conference นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นหน้าตาตัวลิงก์ไลฟ์สดของเขานะครับ เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับ ที่เขาจะไลฟ์เนาะ ก็เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ของเขาก็มีนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ เราจะไลฟ์ย้อนกับเขาไม่ได้นะครับ <laughs> เขาจะเปิดตัวอีกเจ็ดนาทีนะ เดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูแล้วกันเนาะ ว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ ซึ่งลิงก์เจ้าตัวไลฟ์งานนี้ผมก็ได้แปะไว้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะ ซึ่งเหลือเวลาอีกหกนาทีนั่นเอง มา ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแปะนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยาก support นะครับช่อง WiSCARE นะครับ หรือว่าอยากเป็นสมาชิกสนับสนุนเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวนะครับ สามารถสแกนเจ้าตัว คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถสแกนได้เลยทันทีนะครับ เล็กไปไหมอ่า ใหญ่ๆเลยแล้วกัน โดยการสมัครสมาชิกนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะครับสำหรับการเลี้ยงกาแฟนะครับ ถ้าเป็นเลี้ยงข้าวนะครับ ก็น่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมตั้งไว้นะ โอเคนะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะ โอเคครับ เรามาดูข่าวสาร
โอเคครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูคลิปหรือไลฟ์เต็มๆได้ในไลฟ์ย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูข้อมูลข่าวสารแบบเต็มๆครบถ้วนนะ ก็สามารถดูได้ในไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าดูในช่วงที่ผมไลฟ์ในแต่ละสัปดาห์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ